ตามที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปัตตานีดำเนินงานโครงการส่งเสริมเวทีและประชาคม เพื่อการจัดทำรูปแบบและการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา ปีงบประมาณ 2564 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีความต่อเนื่อง เชื่อมโยงการจัดการเรียนรู้ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ในจังหวัดปัตตานี ดังนั้น โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่ 148 จึงได้จับมือทำ MOU กับวิทยาลัยเทคโนโลยีการเกษตร และประมงปัตตานี จัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการปลูกผักอินทรีย์แบบออนไลน์ผ่านระบบ Google Meet ให้กับกลุ่มยุวเกษตร โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่ 148 จำนวน 30 ชั่วโมง โดยมีอาจารย์เรวัต ดอเลาะ อาจารย์ภาควิชาเกษตรวิทยาลัยเทคโนโลยีการเกษตรและประมงปัตตานี มาเป็นวิทยากรพี่เลี้ยง คอยแนะนำและให้ความรู้ตั้งแต่วิธีการเตรียมแปลงปลูก การเพาะเมล็ดพันธุ์ การปลูก การดูแลรักษา การกำจัดวัชพืชและศัตรูพืช ด้วยวิธีธรรมชาติ ตลอดจนเทคนิควิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิต ผลจากการดำเนินโครงการในครั้งนี้ ส่งผลให้นักเรียนได้รับความรู้ และเกิดทักษะในการปลูกผักอินทรีย์ ตลอดจนได้ผักที่สะอาด ปลอดสารพิษ ไว้รับประทานในครอบครัว และเหลือขายเป็นรายได้ให้กับนักเรียนอีกด้วย โดยบรรยากาศการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการปลูกผักอินทรีย์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สนุกสนาน และบรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการนี้โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่ 148 นำโดยท่าน ผอ.วิรัต จันทร์งาม คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครองนักเรียน ขอขอบคุณโครงการดีๆ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปัตตานี และขอขอบคุณเทคโนโลยีการเกษตรและประมงปัตตานีที่ได้มาให้ความรู้กับนักเรียนในครั้งนี้